ถึงพระขอพระเป็นที่พึ่งดีกว่าชีวิตเราเจออะไรมาเยอะจะเข้าพรรษาและได้ถวายเทียนสร้างความดี ขอให้ใจเราชุ่มชื่นมีดวงตาเห็นธรรม ออกจากทุกข์ได้เร็ว และถ้าเป็นไปได้ขอให้เราได้เข้าถึงซึ่งความดีได้เป็นอริยบุคคลพระอริยเจ้าต้องกลับมา อยู่กับทุกข์อย่างนี้ถึงแม้จะเข้าใจ แต่ก็ต้องทำใจทุกวันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ สบายใจที่สุดที่ที่สบายใจคือที่ที่ไม่ต้องทำใจอะไรอีกแล้วเขาเรียกว่าพระนิพพาน คือดับแล้วซึ่งความทุกข์ทั้งปวง พุทโธ พุทโธพระเตมิโยโพธิสัตโตนามาภควาจิตตังวัตสังขาราวังโสหังภวิสติพระโสบาทบินเหนือคราวไกลกุนรำยอง รัศมีสีทองช่อฟ้านารังสีพระเจ้าโปรดโลกโรกีรอดด้วยพระชินสีอเนกนันต์ตั้งพระเจ้าข้ามฟัง ข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ร้อยรองรอดด้วยพระทุกขัง ร้อยรองรอดด้วยพระอนิจจัง ร้อยรองรอดด้วยพระอนัตตาสัมมาอรหังพุทโธ โอมสีสีสวัสดีเจริญสุขสีสีสวัสดีเจริญสุขสารพัดทุกโศกให้เหือดหายราโค อย่าขาดสายนิรันดร์ตรังกายวาจาจิตประสิทธิเมพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐา มิ ตั้งใจอุทิศบุญ ยะถาวริวหาปูราปาลิปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวันชันตุสัพพะโรโค วินาสันตุมาเตภวัตวันตระโยสุขีทิขายุโกภาวะอภิว ทนสีเลสเนจังวุธาพระจายโนจัตตารโอธรรม วัฏฉันติอายุวันโนสุขัง ภา รังสัมมาอรหังเมตตาเมตตาธรรมคำจุลโลกาปาธรรมาสัมมาสัมพุทธานุภาวัสสะประสิทธิภวันตุเตขอโมทนาความสำเร็จความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธทั้งปวงขอสรรพสัตว์ทั้งปวงได้ซึ่งนิพพานสมบัติโดยฉับพลัน อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จประโยชน์สุขแก่เธอและญาติของเธอทั้งหลายขอให้มีความสุขกายสุขใจกันทุกท่านเทอญ และขอให้บุญกุศลนี้ จงส่งผลให้ท่านทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้ในชาติปัจจุบัน หากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารทะเลทุกข์แห่งนี้อยู่แล้วไซ ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีเป็นหนี้เป็นสินคำว่าไม่สำเร็จคำว่าไม่พอคำว่าไม่ทันคำว่าอับเฉาซึ่งปัญญาจงอย่าได้มีแก่ทุกท่าน ขอให้มีแต่คำว่ามีขอให้มีแต่คำว่าสำเร็จก็เกิดสติสัมปชัญญะความสงบมีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมความเป็นจริงแห่งพระพุทธองค์ได้โดยเร็ววันกันทุกท่านเทอญ สาธุถวายเทียนแล้วก็ขอให้เข้าใจอะไรง่ายๆ <laughs>